ชมคะคือใช้เวลาสั้นแค่นั้นแต่ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะหลายๆคนก็กลัวว่าจะมีสารอันตรายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราท้าพิสูจน์เลยนะคะคุณผู้ชมเปรียบเทียบกันเลยระหว่างลิฟครีมของเรานะคะกับครีมทั่วๆไปตามท้องตลาดนะคะคุณผู้ชมหรือหลายๆคนเนี่ยสั่งจากอินเทอร์เน็ตคือต้องยอมรับว่าผู้หญิงเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือผิวหน้ามันไม่สว่างกระจ่างใสอย่างที่เราต้องการเนี่ยเราก็จะพยายามหาทางออกแต่ทีนี้เนี่ยทางออกที่มันอันตรายมากๆคือคุณไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันผิดที่มันอันตรายนะคะมีสารอันตรายกับผิวอย่างเช่นไฮโดรควิโนนอันนี้คือสารต้องห้ามเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
ค่ะใช่ค่ะ
่
ซึ่งหลายๆแบรนด์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีเขาแอบใส่ลงไปไงเราไม่รู้ถูกไหมเพราะไม่มีอะไรมาพิสูจน์ไม่มีอะไรมายืนยันได้
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช้แรกๆผิวหน้าก็ดีนะพี่แอนเคยเป็นไหม
ใช่ใช่เป็น
แล้วเนี่ยเพื่อนๆของเรานะในออฟฟิศเราเนี่ยแหละซื้อมาใช้เขาบอกเลยว่าครั้งแรกหุยหน้าดีมากประทับใจมากแต่พอใช้ต่อเนื่องไปปุ๊บสัปดาห์หนึ่งหน้าเจ๊งหน้าพัง
เคยใช้เหมือนกัน อันตรายมาก อืม ประทับใจตอนแรกไงคุณผู้ชมและเนี่ยนะคะเราท้าพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนี่คือครีมตามท้องตลาดทั่วๆไปที่เขาไม่ให้ใส่สารตัวนี้แล้วนะยังใส่ลงไปอีกนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมสีน้ำตาล
เห็นไหมว่าจะมีสีน้ำตาลอยู่
ค่ะ
อืม
ขอบๆอันนี้อันตรายจริงๆ
ใช่ค่ะ
เนี่ยออกมาแล้วแต่ว่าลิปครีมของเราคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากระดาษยังขาวสะอาดเหมือนเดิมเนื้อครีมก็ยังเป็นเนื้อเดิมสีเดิมเลยนะคะปลอดภัยแน่นอนวันนี้เนี่ยเรากล้าท้าพิสูจน์ขนาดนี้เพื่อยืนยันและที่สำคัญคุณวิกกี้อันนี้คืออะไรบ้างคะเป็น
แต่ ค่ะ
certificate อะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็น certificate ว่าส่วนผสมหลักของเราทุกอย่างเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะและทุก
ค่ะ
ค่ะ
อย่างถูกกฎหมายปลอดภัยแน่นอน
นี่เลยไม่มีส่วนผสม
อันนี้
ใช่ค่ะ
ของสารไฮโดรคิวโนนนะคะ
ถูกต้องค่ะไม่มีสารสกัดอันตรายเลยแล้วก็มีใบรับรองจากแพทย์ผิวหนังนะคะว่าผิว
แล้วก็ ค่ะ
ค่ะ
แพ้ง่ายใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ
ค่ะจากสกินโนวาแลบนั่นเอง
โอ้โห
ใช่
นะคะ
ขอบคุณคุณวิกกี้ด้วยนะคะที่
ค่ะ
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 ทำครีมดีๆแบบนี้มาให้เรานะคะวันนี้สวยใสแล้วก็ผิวของคุณจะเปล่งประกายดุจออร่าดุจเพชรแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่
ใช่แล
ยังปลอดภั
ค่ะ
้ว
ยด้วย
แล้วต้องบอกว่าจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณวิกกี้เองแต่เดิมก็เคยมีปัญหาผิวหน้าเช่นเดียวกัน
ถูกต้องค่ะกี้เหมือนผู้หญิงทุกคนที่
ค่ะ
ค่ะ
เวลาอยู่กลางแจ้งเนี่ยผิวก็จะโดนแสงแดดทำร้ายนะคะแสงไฟทำร้ายนี่อย่างที่
อืมค่ะ
และอย่างคุณวิกกี้บอกแม้แต่ไฟเวลาถ่ายละครเองเนี่ย
เห็นนี่
อืม
ก็ทำให้เกิดเป็นฝ้ากระ
ใช่แม้แต่ไฟจากละครไฟจากแสงคอมพิวเตอร์นะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
อันตรายนี่เห็นไหมคะ
ค่ะซึ่ง
ยอมนะยอมเอารูปมาโชว์ให้ดู
<laughs> อันนี้ต้องขอบคุณคุณวิกกี้มากๆนะยอมเปิดเผย
หน้าค่อนข้างแย่นะคะตอนนั้น
อ่ะก่อนใช้หน้าเป็นแบบนี้มีจุดฝ้ากระด่าง
หน้าสด ค่ะ
จุดด่างดำใช่ค่ะ
ดำเยอะมากแต่เดี๋ยวให้คุณวิกกี้เช็ดดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อว่าเอ๊ะเธอไม่ได้เช็ดเครื่องสำอางออกให้ฉัน
เช็ดนะคะ
อันนี้คือคุณวิกกี้เนี่ย
ดู ค่ะ
ค่ะ
ใช้มานานแค่ไหนแล้วคะคือตั้งแต่ทำนี่มาประมาณ
นี่นะคะ ตั้งแต่ทำมาจริงๆแล้วตั้งแต่สูตรแรกจริงๆปรับมาเป็นปีนะคะเพราะว่าอยากจะได้สูตรที่เป็นธรรมชาติและใช้ได้เห็นผลจริงๆและปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เช็ดเครื่องสำอางออกหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม
เช็ดจริงๆนะคะตายแล้วไม่เคยทำที่ไหนเลยนะเนี่ย
ผิวหน้า ดูใกล้ๆนี่คือใสมาก
ค่ะเนี่
คือ
จริง
ยค่ะ
จุดที่เห็นอยู่ในรูป before เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้คือเลือนจางคือแทบมองไม่เห็นเลยทีเดียวนะคะเนี่ยคือปกติถ้าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ต้องไปเลเซอร์หนักๆเลยนะ
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ไม่เอาเจ็บตัวเสียเงินด้วยวันนี้เลือกผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างลิฟครีมดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
และวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าดาราเซเลบริตี้เมืองไทยใช้กันเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ใช้แล้วก็ออกมารีวิวนะคะว่าใช้ดีจริง อันนี้ที่เถียวถามคุณวิกกี้นิดนึงว่า
ค่ะ
เราเอาไปให้เขาใช้หรือว่าเราแบบให้เขาโฆษณาให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็จริงๆแล้วทุกคนนี้ที่เห็นในรูปนี้นะคะคือจริงๆเป็นเพื่อนนักแสดงจริงๆ
ค่ะ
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 แล้วเขาก็ได้ใช้จริงๆเขาก็รู้สึกว่าใช้แล้วหน้ากระจ่างใสใช้แล้วไม่แพ้แล้วหลายคนก็คือกลับมาอุดหนุนอีก
อืม ค่ะ
ค่ะ
หลายกระปุกเลยค่ะ
และอย่างคุณเบนซ์เองนี่คือตอนท้องเองก็ใช้เหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะจริงๆบอกได้เลยว่าสำหรับคนท้องก็ใช้ได้เพราะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
หลายคนถามเข้ามาค่ะ
โห ค่ะ
นอกจากผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ทุกสภาพผิวคนท้องก็ใช้ได้ด้วย
และคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมว่าดาราใช้แล้วคนทั่วไปก็ใช้แล้วติดใจแล้วก็มารีวิวกันเยอะแยะเลยนะคะดังนั้นวันนี้อยากหน้าขาวใสดุจเพชรรีบเลยค่ะ ครีมนะคะจะมาตอบโจทย์นะคะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะรวมไปถึงลดเลือนจุดด่างดำเพื่อปรับผิวสีให้สว่างกระจ่างใสดุจมีออร่าและปรับสมดุลน้ำใต้ชั้นผิวนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำค่ะ
แล้วผลกับการใช้นะคะคุณผู้ชมคืนแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื่นจนสัมผัสได้นะคะ 2-3 สัปดาห์หลังจากนั้นปุ๊บผิวของคุณจะแลดูกระจ่างใสขึ้นดูขุมขนเล็กลงนะคะและพอหลังจากใช้ 6-8 สัปดาห์เท่านั้นเองคุณผู้ชมจุดด่างดำที่กำลังเป็นปัญหากวนใจของคุณตอนนี้นะคะริ้วรอยต่างๆของคุณเนี่ยจะดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่า ปลอดภัยและอ่อนโยนค่ะ
ผิวหน้าจะสว่างใสมีออร่าดุจเพชรเลยนะคะริ้วรอยลดลงภายใน 6 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ
ปลุกผิวเสียกันดีกว่านะคะคืนความสาวให้ใบหน้าสว่างด้วย